งานวิจัยชิ้นนี้ชื่องานวิจัยว่าสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญในสถานการณ์ปัจจุบันของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยได้รับโจทย์มาจากอนุกรรมการด้านอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพภายใต้ของคณะกรรมการองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคหรือคบช.นะคะค่ะก็เป็นโจทย์ที่ว่าตอนนี้ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นกิจการหรือเป็นธุรกิจที่ติดตั้งทั่วไปตอนนี้อย่างแพร่หลายทั้งในชุมชนหอพักนักศึกษาแล้วก็แพร่หลายไปถึงต่างจังหวัดไม่เฉพาะในกรุงเทพเราก็อยากรู้ว่าในการแพร่หลายเนี่ยมันมีการควบคุมของหน่วยงานหรือเปล่าก็เลยทำงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมาผลงานวิจัยเนี่ยเราพบว่า ตู้น้ำดื่มที่ตั้งอยู่ใน กรุงเทพมหานครเราสำรวจทั้งหมด 18 เขตทั้งหมด 855 ตู้พบว่าไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการเนี่ยร้อยละ 8 ทำให้เราสนใจว่าอีก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ติดตั้งอยู่เนี่ย มีใบอนุญาตประกอบกิจการหรือยัง เมื่อไม่กี่วันมานี้ทางกรมอนามัยอธิบดีกรมอนามัยอะค่ะได้เปิดเผยข้อมูลมาแล้วว่าตู้ในกรุงเทพมหานครเนี่ย 20,000 กว่าตู้แต่มีใบอนุญาตประกอบกิจการเนี่ยประมาณร้อยละ 15 แล้วตอนนี้เราก็เลย เห็นว่าข้อเสนอของงานวิจัยเราเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังก็คือในการที่เรียกผู้ประกอบกิจการทุกรายมาขอจดใบอนุญาตประกอบกิจการถ้าตู้ไหนไม่มาหรือหาเจ้าของตู้ไม่ได้เราก็ยื่นข้อเสนอว่าให้มีการรื้อถอนทิ้งออกไป และทำลายไปเลยอะค่ะค่ะแล้วตู้ไหนที่มีจะทำธุรกิจใหม่หรืออะไรใหม่เงี้ยค่ะก็ค่ะขอให้มาขอใบอนุญาตให้ครบถ้วนก่อนที่จะติดตั้งแล้วก็ทำสติกเกอร์ให้เป็นสัญลักษณ์ที่เห็นได้ชัดเจน ค่ะอันนี้จะเป็นวิธีขั้นตอนแรกเลยต้นทางเลยในการแก้ไข เรื่อง ตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเถื่อน แล้วก็การไม่มีการดูแลรักษา ก็งานวิจัยครั้งนี้นะคะในเรื่องของลักษณะที่ตั้งหรือความสะอาดลักษณะกายภาพของเราของตู้ทั้งหมดเนี่ยตกมาตรฐานก็คือเราพบว่าสถานที่ตั้งตู้เนี่ยอยู่ในฝุ่นมากบริเวณที่มีฝุ่นมากบริเวณทางเดินทางเท้าริมฟุตบาทหรือข้างถนนนะคะค่ะก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อน ของเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดโรคได้ในน้ำดื่มอะค่ะแล้วก็หัวจ่ายน้ำไม่มีการทำความรักษาสะอาดเลยทำความสะอาดนะคะก็จะมีตะคั่นตะกันเกาะอยู่ที่หัวจ่ายน้ำอันนี้อันตรายมากเพราะว่าจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ค่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องการติดฉลากเนี่ยก็ตกมาตรฐาน ไม่มีการติดหรือว่ามีการติดแต่เลอะเลือนมาก ตู้เก่ายังใช้อยู่ ตู้ใหม่ที่ติดตั้งก็ยังไม่มีการแสดงฉลากอันนี้ จากการสำรวจมาเนี่ยเป็นตู้เก่า แล้วก็เป็นตู้ที่ไม่ได้รับการรักษาทำความสะอาด เพราะว่า ไม่ทราบเพราะว่ามันไม่มีการระบุวันที่ว่ามีการล้างมีการทำความสะอาดหรือเปล่า ถ้าไม่มีการระบุวันที่หรืออะไรเงี้ยสภาพภายนอกเนี่ยดูแย่มากมีฝุ่นเกาะอะไรเงี้ยเราสันนิษฐานได้เลยว่าถังเก็บด้านในเนี่ยก็ไม่ได้รับการรักษา ถ้าถังเก็บด้านในเนี่ยไม่ได้รับการดูแลทำความสะอาดอย่างดีเนี่ยค่ะ เสี่ยงกับการสะสมของเชื้อโรคเพราะว่ามันจะมีตะไคร่น้ำตะกันน้ำเกาะอยู่ ก็คือน้ำประปาดิบเข้ามา มันจะพักอยู่ที่ถังน้ำในตู้ก่อน แล้วค่อยส่งไปที่ท่อกรอง และถ้าเกิดน้ำในถังเก็บนั่นน่ะ มันไม่สะอาดแล้ว ไปที่ไส้กรอง ไส้กรองไม่มีการเปลี่ยนอีก ก็ผู้บริโภคก็จะได้รับน้ำที่ไม่บริสุทธิ์หรือสะอาดเลย แล้วปัจจุบันนี้ตู้น้ำดื่มของเราก็ตั้งอยู่กลางแดดจ้า จริงๆแล้วเขาไม่ให้ตั้งอยู่ในกลางแดดจ้านานๆ เขาให้ตั้งอยู่ในที่ร่ม เพราะว่าแดดสาเหตุของแดดเนี่ยก็จะทำให้เกิดความร้อนที่สะสม มันก็จะเกิดเป็นตะไคร่น้ำอะค่ะ เป็นอยู่เกาะอยู่ถังเก็บด้านใน ถ้าไม่มีการล้างก็จะเป็นโทษกับผู้บริโภค ทั้งหมดนี้ผู้บริโภคจะไม่เห็นได้เลยด้วยตาเปล่า เพราะว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ด้านใน ผู้บริโภคจะเห็นได้แต่ตอนที่สติกเกอร์อยู่ข้างนอก ถ้ามีการระบุวันเดือนปีที่ผลิตไปวันเดือนปีที่มีการเปลี่ยนไส้กรองอย่างชัดเจน อันนี้ผู้บริโภคก็จะทราบได้ แล้วบ่งบอกได้ว่าตู้นี้มีเจ้าของ มีผู้ประกอบกิจการที่สามารถติดต่อได้ และเราเห็นว่าเขามาทำความสะอาดทุกๆเดือน ในสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะ แต่ผลงานวิจัยเนี่ยเราไม่สามารถหาผู้ประกอบกิจการตู้น้ำดื่มได้ว่าเป็นใคร ค่ะ เบอร์โทรติดต่อเวลาตู้เสียหาย หรือว่าเวลาเกิดปัญหากับตู้ก็ไม่มีติดไว้ ค่ะ อันนี้เราก็ได้ทำข้อเสนอไปยังหน่วยงานแล้ว เพื่อให้หน่วยงานเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักเลย ก็คือเรื่องของใบอนุญาตเนี่ยต้องแก้ไขตั้งแต่ต้นทาง ทุกตู้ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่หรือรายย่อย ก็ต้องขอใบอนุญาตประกอบกิจการ และเราเสนอไปว่าให้กทมเนี่ยทำการติดสติกเกอร์ เพื่อให้เห็นได้ชัดว่าตู้นี้ได้รับ ใบอนุญาตแล้ว เรื่องของฉลากเนี่ยเราก็ยื่นไปทางสคบเพราะว่า ผลการสำรวจเรื่องของการติดฉลาก เรื่องของการเปลี่ยนไส้กรองวันเดือนปีที่ระบุบนหน้าตู้ ไม่มีการระบุเลย ตกมาตรฐาน อันนี้เราก็เสนอไปที่สคบค่ะ ขอให้มีการเปลี่ยน ขอให้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ และเอาผิดกับคนที่ไม่ติดฉลาก เพราะว่านี้เป็นกฎหมายเรื่องประกาศเรื่องของฉลากของสคบเลย มีความผิดตามกฎหมายแน่นอน ฉลากตอนนี้มีอยู่แล้วค่ะ สคบเป็นคนออกให้กับผู้ประกอบการน้ำดื่ม ตู้หยอดเหรียญ จะเป็นฉลากที่บนฉลากนั้นจะระบุคำเตือน ถ้าตู้นี้ไม่มีการเปลี่ยนไส้กรอง หรือทำความสะอาดก็ถือว่าไม่ปลอดภัย ก็จะเป็นฉลากคำเตือนประมาณนี้นะคะ แล้วก็มี การแสดงวันที่เปลี่ยนไส้กรอง ถ้าเป็นเจ้าของตู้ทำความสะอาดทุกกี่เดือน ก็ต้องให้ระบุ บนตู้นั้นเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นว่าตู้นี้มีผู้ดูแลแล้วก็มีการทำความสะอาดมีการเปลี่ยนไส้กรองตามวันหมดอายุของไส้กรองจริงๆ ข้อแนะนำเบื้องต้นสำหรับผู้บริโภคเลยคือตอนนี้เราไม่สามารถดูได้ว่าตู้เนี่ยได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการหรือเปล่า ก็ให้สังเกตเอาว่าควรดื่มน้ำตู้ที่มีความสะอาด ได้รับการดูแลทำความสะอาดอยู่ตลอดทุกๆ1เดือนหรือทุกๆสัปดาห์ แล้วตู้นั้นมีผู้ประกอบการหรือมีผู้ดูแลอย่างแน่ใจว่า เขาได้ทำความสะอาดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูสังเกตจาก หัวจ่ายน้ำว่าหัวจ่ายน้ำนั้นสะอาดหรือเปล่า ถ้าหัวจ่ายน้ำนั้นน่ะไม่สะอาดก็ขอให้อย่าใช้ตู้นั้นอีกเลย เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการที่ดื่มน้ำที่ไม่สะอาดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดูว่าบริเวณที่ตั้งตู้น้ำอะค่ะ อยู่ในที่โล่งแจ้งเกินไปหรือเปล่า แล้วก็อยู่ในที่ มีฝุ่นเยอะ อยู่ใกล้ถังขยะ หรืออยู่ใกล้ที่แหล่งระบายน้ำเสียหรือไม่ ถ้าอยู่ใกล้แหล่งพวกนี้ค่ะ ควรหลีกเลี่ยงในการใช้ตู้น้ำดื่มตู้นี้ ค่ะ